สวัสดีทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ วันนี้อยู่ในเกมรถบรรทุกออนไลน์นะ เป็นเกมมือถือนั่นเองนะครับ มาดูกันว่าในเกมจะเป็นยังไงนะครับ กดไปต่อเลยอ้าวเดี๋ยวก่อนเขาให้ทำอะไร แตะตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็ให้ใส่ ชื่อหรือเปล่านะครับ มันเป็นภาษาอะไรเนี่ย โอเค เอาละ โหมดออฟไลน์ ขอออนไลน์หน่อยแล้วกัน นี่ออนไลน์นะครับ รถคันแรกเรานะ ตอนนี้กดเข้ามาออนไลน์มันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็สามารถสร้างได้แล้วก็จอยเซิร์ฟเวอร์ได้ละมั้งนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะผม เดาเอา เนี่ย เนี่ยบวกเนี่ยน่าจะทำสร้างเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้คือสร้างเซิร์ฟเวอร์แหละผม ผมเดาเอานะ อันนี้ค้นหาตัวนี้ค้นหาเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ refresh นะ เลือกมาเซิร์ฟนู้นแล้วกันนะครับ เอา ตัวนี้ชิปจอยเข้าไปเลย ได้ไหม ไม่ได้เหรอ แต่คนที่เปิดเซิร์ฟอาจจะไม่รู้วิธีการเปิดเซิร์ฟหรือเปล่าว่าอนุญาตให้เข้าได้ไม่เข้าเข้าไม่ได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันเข้าแล้วไม่ได้สักเซิร์ฟเลยเพราะว่าสังเกตไหมว่าแต่ละเซิร์ฟมันจะมีหนึ่งผู้เล่นทั้งนั้นเลยนะครับ เหมือนเป็นเจ้าของเซิร์ฟที่เปิด เปิดแล้วมัน มันผู้เล่นอื่นไม่สามารถเข้าได้ มันก็เลยมีแค่หนึ่งทับเนี่ยครับ ผมว่านะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นการเลือกไอ้พวกเนี้ยนะครับ ให้มันเนี่ยซิงเกิลซิงเกิลอะไรพวกเนี้ยนะครับเนี่ยพายวง private หรือเปล่านะครับ เวลาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยอาจจะเลือกไม่ถูกนะครับเฮ้ยงั้นเราสร้างเซิร์ฟเองแล้วกัน นี่ผู้เล่นสักสิบสองคนเลยนี่ ก็ไม่ได้อีกเอายังไงเนี่ยอืมเดี๋ยวนะ งั้นขอกลับมาเป็นโหมดออฟไลน์ดีกว่า เอาเล่นออฟไลน์ดูก่อนแล้วกันนะครับ เหมือนออนไลน์ยังงงอยู่มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็เลยงงนิดนึงนะ โอเคครับพอเข้ามาใน map นะครับ ก็รถก็จะจอดอยู่อย่างนี้เลยนะครับ มันดึงเบรกมือไว้อยู่นะครับ แล้วก็ปลดเบรกมือซะนะ แล้วก็ไปสตาร์ทรถทีนึงจึ้งนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์นะครับ เดินหน้าไปเลย นี่นะครับ อืม เราจะขับไป รับงานนะครับ นี่รับงานตรงนี้เลยนะครับ อึ๊บนี่ไงรับงานตรงนี้นะครับ อ่าห้าร้อยเมตร เอาตัวนี้อันแรกกันไว้ก่อนเลยนะครับ อ๋อนี่บรรทุกเต็มลำแล้วเนาะ โอเค ไปเลย บุน บุนบุน ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวขอใช้ โหมดนี้ดีกว่า โหมดคนขับนะครับ นี่ไง เออตีโค้งตีโค้งตีโค้งเอ้ยเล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 ย ไปไปไป อ๋อเกียร์มันเปลี่ยนเองนะครับสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้เฉียดหน่อยเดียวเอ้ยเลยแหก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 
<laughs>
ต้องระวังต้องระวัง กราฟิกก็ใช้ได้อยู่นะครับ
ภาพสวยมาก
นี่ไงนี่ไงของแตกหมดแล้วในรถเอา แหกแหกอีกแล้วแหกอีกแล้ว แหกโค้งอีกแล้ว โอ้โห ขนส่งทุกระดับประทับใจโอเคขอเบรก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 โอเค เดี๋ยวขออนุญาตก็ลงไปเดินสิ นี่ลงไปเดินนะครับ บรรยากาศซะหน่อยนี่ไง ตกน้ำไหมเนี่ยไม่ตกเหมือนกัน ขึ้นได้ไหม เอาขึ้นยากอีกเอาเอาปัญหาเกิด โอเคทางนี้ได้อยู่
เวลาตกน้ำน้ำหายเลย
เออทำหายเลย มาเดินมาที่รถ ให้มือขึ้นมากดแตะเข้าไปโอเค ต่อครับไปต่อ เออ อ้าว ทำไงในทีนี้
ดันรถได้ไหม มีคนอื่นเขาได้มาเล่นด้วยไหมพ่อ มีคนอื่นเขาได้มาเล่นด้วยไหม
มีมี
แล้วทำไมไม่เห็นอ่ะ ไปไหนกันหมด พ่อเขาไปไหนกันหมด คนที่มาเล่นในนี้เขาไปไหนกันหมด เขาอยู่คนละแมปกันเหรอ
อืม
เขาอยู่แมปอื่น
อืม
ตกน้ำ
สวยเร็ว เอาทำไงคราวนี้เอา
ลงรถได้ไหม ปิดเลย
เรียบร้อย แตกหนึ่ง
พ่อทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันลูก
จบเลย
นี่ไงรถยก
รถยก
เสียเงินค่ายก
หนึ่งพัน ห้าพัน
อืม นี่ไง
มาแล้ว
ยกขึ้นมาแล้ว
ยกเร็วจังเลย
เออ
รถสภาพไม่เปลี่ยน
ไปต่อ
ล้างรถให้ใช่ไหม
โอ้โหมาเริ่มใหม่เลยเนี่ย
เริ่มใหม่ตั้งแต่
อืม เอ้ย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  เอ้ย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 
เข้าป่า
เอ้ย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 
รถอะไรเนี่ย
เอ้ยโอ้ยเกือบเสียค่ารถยกอีก
<laughs>
เข้าเมืองแล้ว
ยังไงแบบเมือง
มีปั๊มน้ำมันหรือเปล่านี่
ไปน้ำมันไหม
มีไหมปั๊มน้ำมัน นี่ไงทางขวา ปั๊มน้ำมัน
เลี้ยวเลย
เบรกกดเลย
เติมน้ำมัน
ยี่สิบบาท เจ็ดร้อยหกสิบ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะ โอเคนะครับ กดไปเลย
อันนี้คือเติม
เต็มถังเลยนะครับ
ถังมีแค่นั้นเหรอไปต่อ
โอเค ไปต่อ นี่ไงโกดังอยู่ขวามือนี่
นี่
เดี๋ยวก็ไปเลย
ลืมบอกเลยใช่ไหม
โอ้ย เบียดเสา เบียดเสา โอ้ย เลี้ยวไงเนี่ย จาน
รถยก แล้วเจะเริ่มต้นใหม่
โอเค ถึงจุดหมายแล้ว ของมาส่งครับ ตึง
ปี๊ดปี๊ด
แปดพันนะ ได้แปดพันนี่
อะไรตังเหรอ
อืม
ได้แปดพัน
โอเค เสร็จแล้วทำไงต่อ ส่งของเรียบร้อยแล้ว
ทำยังไงต่อ
อ๋อ นี่ไง รับงานต่อเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อส่ง ส่งของเสร็จเราก็รับงานต่อก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ถ้าเกิดเป็นออนไลน์มันก็จะเจอผู้เล่นอื่นๆที่วิ่งสวนกันไปสวนกันมาอย่างนี้นะครับ ก็จะได้บรรยากาศในการส่งของนั่นเอง แล้วก็เก็บตังค์เก็บอะไรไปซื้อรถนะครับ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่ามันสามารถไปที่ดูแมปดูอะไรได้หรือเปล่า
จุดของเราอยู่ไหน
เราอยู่ไหนวะ ไม่รู้เหมือนกัน กดรูปบ้านมันก็จะมาที่ อ่าโรงรถเราเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ที่จะ ซื้อ รถแต่งรถได้เลยนะครับ แล้วก็ซื้อพ่วงหลังได้ด้วย โอ
โอ้โห
้
เออพ่วงนี่แหละ
โอ้โห
พ่วงเนี่ย เอาพ่วงเลย
พ่วงใหญ่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ยังลองโหลดมาเล่นดูนะ นี่นี่นี่เห็นไหม มันเลือกได้เยอะเลยนะครับสำหรับพ่วงนะ
มี
กดที่ร้านค้านะครับ นี่นี่มีรถให้เลือก นี่ครับ
ปิดลำ
สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ
เออ
โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ น่าสนใจอยู่ เล่นเพลินๆนะครับ ผมโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับ เจอเกมดีๆจะเอามานำเสนอกันอีกครั้งนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม